ผม คลิปนี้จะเป็นคลิป สอน เดินทางโดยเครื่องบินนะครับ สายการบินภายในประเทศนะครับ ก็คือบินอันนี้เป็นการบินจากกรุงเทพไปต่างจังหวัดนะครับ โดยสายการบินแอร์เอเชียนะครับ ทีนี้เดี๋ยวในเล่าเล่าเบื้องต้นก่อน เช่นเรื่องเริ่มจากการจองตั๋วเลย ก็คือว่า ปกติเราก็จะไปสายการบินไหนเที่ยวบินเวลาไหนนะครับ เราก็จะเข้าในเว็บไซต์ของสายการบินนั้นเข้าไปจองตั๋วนะครับ ว่าซื้อตั๋วเสร็จเราก็จะได้เป็น e-ticket มานะครับ ส่งมาให้เราทางเมล นะครับ ยกตัวอย่างเช่นว่า ดูตารางเวลาแล้วเนี่ยเครื่องบินออกเจ็ดโมงอย่างนี้นะครับ เราก็ควรจะไปถึงสักหกโมงนะครับ กำลังดีนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่มีของ ต้องโหลดใต้ท้องเครื่องบินนะครับ กระเป๋าใบใหญ่ก็ควรจะไปก่อนนั้นอีกนะครับ หรือถ้าเป็นหน้าเทศกาลก็ควรจะไปก่อนนั้นอีกเยอะๆนะครับ เพราะว่า บางทีเนี่ยเราเผื่อเวลาแค่ชั่วโมงเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอภายในนั้นนะครับ เช่นถ้าช่วงเทศกาลเนี่ยคนเข้าแถวกันยาวมากเลยอย่างนี้นะครับ มันก็จะทำให้เราช้าลงนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่ไม่มีของต้องโหลดใต้ท้องเครื่องบินเนี่ยก็คือว่ามีเป้ใบเดียวถือขึ้นเครื่องเลยเนี่ย ก็จะลดสามารถลดเวลาการ ไปไปช้าในเครื่องบินได้นะครับ ก็คือเราเช็คอินได้จากทางเว็บไซต์เลยนะครับ ให้เรียบร้อยเลยเช็คอินจากเว็บไซต์ปุ๊บแล้วก็ปริ้นปริ้นตั๋วที่เช็คอินนะครับ ที่แล้วก็จะได้ตั๋วนะครับ ก็คือปริ้นเอาปริ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ทำทำทั้งไปเช็คอินทั้งไปทั้งกลับไว้ได้เลย แล้วก็ปริ้นมาเลยนะครับสองใบเลยนะครับ เก็บไว้ให้ดี แค่นี้เราก็จะ มาถึงสนามบินเราก็จะผ่านตรงช่องเช็คอินได้เลย คือไม่ต้องเข้าไปเช็คอินเลย เพราะเราไม่มีกระเป๋าต้องฝากให้เขาโหลดใต้ท้องนะครับ เราก็มาถึงสนามบินเราก็สามารถเดินเข้าไปที่ตรง ตรวจทางเข้าแล้วก็ไปตรวจของเข้าไปชั้นในได้เลยนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นก็จะเห็นว่าผมเนี่ย เช็คอินมาแล้ว จากทางเว็บไซต์เลย ผมก็มีใบตั๋วมาเลย เพราะฉะนั้น ผมก็ไม่ต้องเข้าช่องในเช็คอินนะครับ แต่ก็จะมีชี้ให้ดูว่า เวลาถ้าคนมาโหลดกระเป๋าเช็คอินต้องทำยังไงนะครับ เดี๋ยวดูในคลิปนะครับ แล้วก็ จากในคลิปก็จะเห็นว่าก็จะมีการไปดูตารางว่าเราจะต้องไปที่ gate ไหนคำว่า gate นี่ก็คือเหมือนกับประตูช่องทางออกที่จะไปขึ้นเครื่องบินนะครับมันก็มีหลายช่องนะครับเดี๋ยวไปช่องผิดเนี่ยไปออก gate ผิดเนี่ยก็จะเดี๋ยวไปสายการบินผิดนะครับแล้วก็จะไปจังหวัดผิดให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดู gate ให้ถูกว่าของเรา gate ไหนเดี๋ยวก็จะมีสอนในคลิปนะครับว่าทาง gate ไปทางไหนนะครับโดยดูจากเที่ยวบินเราเป็นหลักมันจะมีตารางบอกว่าเที่ยวบินนี้ number นี้นะครับไปที่ gate นี้นะครับก็เดินตามลูกศรไปสำหรับกรณีของผมเนี่ยก็คือเป็นสายการบินแอร์เอเชียนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไปตามในคลิปนะครับแต่ถ้าเป็นท่านอื่นที่ไปที่ไปสายการบินอื่นก็อาจจะไปทิศทางอื่นไปเดินทางไปตามลูกศรทางอื่นนะครับซึ่งผมก็จะสอนวิธีการดูลูกศรที่อยู่ในคลิปนะครับก็ติดตามชมได้เลยครับผมหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ที่จะเดินทางนะครับมือใหม่ที่เดินทางครั้งแรกนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเฉพาะในการเดินทางในประเทศเท่านั้นนะครับก็คือจากกรุงเทพไปต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ามากรุงเทพก็ใช้หลักการเดียวนี้กันหมดว่าจะต้องผ่านอะไรบ้างนะครับผ่านด่านตรงไหนตรงไหนบ้างนะครับหลักๆเอาเป็นว่าก็จะมีสี่ขั้นตอนขั้นตอนแรกจองตั๋วใช่ไหมครับเช็คอินนะครับขั้นตอนที่สองก็คือถ้ามาถ้ามาเช็คอินสนามบินก็จะมีเข้าเข้าเข้าช่องเช็คอินซึ่งซึ่งก็ต้องเข้าให้ถูกซึ่งซึ่งก็จะมีตารางชี้ว่าอยู่ช่องไหนนะครับแล้วก็ดูได้ว่าสายการบินนั้นน่ะเป็นช่องของสายการบินเราหรือเปล่านะครับเพราะว่าบางครั้งบางช่วงเวลาเนี่ยมันเปลี่ยนไปสมมุติเคยมาครั้งหนึ่งเคยเข้าช่องนี้ไปเช็คอินที่ช่องนี้นะครับแต่มาอีกครั้งหนึ่งมันอาจจะไม่ใช่ช่องนี้แล้วนะครับเราจะไม่เราอย่าไปจำว่าเราเคยเข้าช่องนี้อย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องมาใหม่เนี่ยมาอีกครั้งหนึ่งก็ต้องมาดูตารางหน้าจอที่บนกระดานเขาทุกทุกทุกครั้งไปนะครับอ่ะแล้วก็พอผ่านจุดเช็คอินก็จะมาผ่านเข้าเอ่อคล้ายๆเขาเรียกว่าเอ่อตมอย่างเงี้ยนะครับผ่านผ่านเข้าไปนะครับก็เตรียมตั๋วเตรียมบัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะครับถ้าเป็นสายการบินต่างประเทศก็ก็เตรียมพาสปอร์ตใช่ไหมครับแต่เราบินในไทยเราก็ใช้แค่บัตรประชาชนนะครับพอเขาตรวจเสร็จเขาก็ให้เข้าไปตรวจเอ็กซเรย์สิ่งของเอ็กซเรย์ใส่ใครใส่รองเท้าหุ้มข้ออะไรก็เอาขึ้นเอ็กซเรย์ด้วยถอดเข็มขัดต้องใส่ตะกร้ากระเป๋าใส่ผ่านเครื่องเอ็กซเรย์ให้เขาด้วยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ ของเหลวก็ห้ามเอาเข้าไปนะครับของวัตถุอันตรายทั้งหลายนะครับ เพราะว่าถ้าเขาเอ็กซเรย์เจอเขาก็จะให้ทิ้งเลยนะครับมันเสียดายของนะครับถ้าท่านเอาของพวกนี้ไปนะครับ ก็แนะนำกันนะครับจะได้จะได้ไม่ไม่ล่าช้านะครับ อพอผ่านจุดเอ็กซเรย์เข้าไปก็จะเป็นชั้นในแล้วทีนี้นะครับชั้นที่สี่คือชั้นในแล้วก็คือเดินเข้าไปหา gate แล้ว ใครที่มีน้ำ มาทานมีอาหารมาทานก็ ทานซะให้เรียบร้อยก่อนได้นะครับก่อนก่อนจะเข้าเอ็กซเรย์เพราะถ้าเอ็กซเรย์แล้วเขาจะไม่ก็คือจะให้ทิ้งหมดนะครับเพราะว่าในชั้นในก็จะมีน้ำมีอาหารมีห้องน้ำให้เรานะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารการกินนะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวติดตามชมในคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ ดูวิธีการเดินทางในประเทศกันนะครับ ไม่ว่าสนามบินไหนเนี่ยก็จะมีหลักการคล้ายๆกันแบบนี้นะครับว่าภายในเนี่ยจะต้องเดินผ่านอะไรไปบ้างนะครับ วิธีดู เป้าหมายของเราไปยังเกตหรือประตู ทางขึ้นเครื่องบินเนี่ยเราจะต้องออกไปช่องไหนนะครับ ติดตามชมครับผม
นะครับจุดที่ผ่านคนเขาก็ ถอดเข็มขัดอะไรก่อนนะครับเพราะเข็มขัดเป็นหัวเหล็กมันจะต้องเข้าเครื่องเอ็กซเรย์ด้วยนะครับ เสร็จแล้วพอเราเข้ามาในนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็มาที่ ตารางเวลาตรงนี้อีกทีนะครับ แล้วเราก็มาหาเที่ยวบินเรา เอฟ ดี สามสองสามห้า นะครับ เอฟ ดี สามสองสามห้า นี่ เห็นไหมครับอ่า เอฟ ดี สามสองสามห้าเจอแล้วนะ ตรงนี้ตรงนี้ ดูว่า เกตสี่สิบหกเห็นไหมครับเลขสี่สิบหก เนี่ยครับมันก็คือเกตนะครับเกตก็คือประตูสี่สิบหก เสร็จแล้ว เราก็ไปดูเดินไป ครับ มันจะบอกเห็นไหมครับว่า นั่นเห็นไหม เหลืองๆน่ะ เดี๋ยวผมเดินไปใกล้ๆก่อนนะครับ นี่ครับเหลืองๆตรงนี้เห็นไหมครับมันบอกว่าสี่สิบเอ็ด สี่สิบหก ห้าสิบอะไรเนี่ยให้ตรงไปนะครับมันก็จะบอกเองแหละเราก็ดูไว้ว่าสี่สิบหกเนี่ยไปทางไหนมันจะมีลูกศรบอกเราไปเรื่อยๆในนี้ก็จะมีร้านอาหารนะครับถ้าหิวน้ำหิวข้าวก็แวะกินก่อนได้นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำนะครับ อ่าแล้วก็แวะเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวขึ้นเครื่องแล้วเนี่ย ขึ้นเข้าห้องน้ำบนเครื่องเนี่ยมันก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่า คนอาจจะเยอะนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เดี๋ยว Gate สี่สิบหกเขาให้ไปทางโน้นแต่เรายังไม่ไปเดี๋ยว เพราะเรายังไม่ถึงเวลา ที่เขาเรียกเข้าแถวอย่างที่ผมบอกนะครับ Gate สี่สิบหกนะครับก็คือ นี่นะครับซึ่งที่คนชุดแดงๆพนักงานชุดแดงๆยืนอยู่นะครับ นะครับเขาก็นั่งอยู่แถวนี้แหละครับแล้วเดี๋ยวเขาก็ เรียกเราเข้าแถวนะครับ นี่ครับพอเราเข้าแถวแล้วก็ เดินเข้าไปตามงวงเนี่ยครับแบบนี้ครับแล้วก็ขึ้นเครื่องบินนะมันจะมีงวงออกมาแบบนี้ นะครับโอ้ กำลังวิ่งเลยกำลังวิ่งเลยเครื่องบิน โอ้ลำใหญ่มากเลย